สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นานะครับผม พาพี่น้องมาซีดเบ็ดนะครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ โดนๆ สิได้ลงไฮ่ลงนาเทื่อหนึ่งนะครับ เป็นช่วงข้าวกำลังตั้งท้องนะครับ ซีดเบ็ด ซีดเบ็ดในนาข้าวนะครับผม คลิปนี้จะเน้นบรรยากาศนะครับ ให้เบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ เอ้า ลงปุ๊บเอาเลยบ่ โอ้โหโหโห
มันจะได้กินคักพี่
เบิ่งผลงานนะครับ ก่อนหน้านี้ นี่นะครับผม
พอได้เมือป่น
พอได้ป่นอยู่ดิพี่น้อง ฝีมืออีหลี ปลาเข็งนานะครับ ปลาเข็งน้อย ปลาเข็งนาเฮานี่ล่ะนะครับผม บรรยากาศก็ดีนะครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาของทีมงานพรมแดงเฮานะครับ 300 กว่าไร่นี่แหละพี่น้องนะครับ ข้าวกะ โอ้ งามอีหลี ท่วมหัวพุ้นละ ว่ามื้อนี้สิพามาเบิ่งเด็กสายต้น เด็กสายต้นบิ๊กไบค์ซีดเบ็ด เป็นจั่งใดบุ บ่เอาฮาเด้อ บ่ต้องตกคันแท้เด้อครับ <laughs> นี่พี่น้อง พามาเที่ยวทุ่ง ซ่องอื่นเขาเจ้าได้แต่ปลาค่อใหญ่เด้อครับ ซ่องนี้ได้แต่ปลาเข็งน้อยนี่ ก็นี่แหละกิมซุงน่ะ ที่เพิ่นว่าหั่นแหม เออ นี่ครับ บรรยากาศดีๆ ย้ายมาขอบสาหม่องเก่า ไปครับ ค่อยไปลุ้นกันครับ เฮ้ยเรียบร้อย ปลายังเฮ้ย ปลาดุกปลาดุกครับผม ปลาดุกปลาดุก บ้า บ่ให้ผิดหวังอีดีครับ สุดยอดเลย ก็กินเลิกแต่บัด